สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นกก็มีเมนูนะคะ มานำเสนอนะคะ นกจะทำหลนนะคะ หลน หลนแหนมนะคะ วัตถุดิบนกก็จะใช้แหนมนะ แหนมแท่งที่ซื้อมาจากตลาดนะ แล้วก็จะใส่กุ้งไปด้วยนะ ส่วนพวกเครื่องเคียงเนี่ยก็จะใช้นี่นะคะ หอม หอมนกก็จะหั่นนะ แล้วก็ตะไคร้นะ ใบมะกรูดนะคะ เป็นเมนหลักนะคะ แล้วก็มีพริกเบลนะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ส่วนพวกซอสพวกอะไรก็จะมีน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามนี่น้ำมะขามนะ น้ำตาลปิ๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะ แล้วก็นกจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะ เต้าเจี้ยว แล้วก็มีเกลือนะคะ แต่นกจะต้องไปทำทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แหนมนะคะ แหนม แล้วกุ้งจะทำให้สุกก่อนนะ ก็เป็นนั้นว่าเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมลงมือเลยนะคะเพื่อน นี่ก็คือกะทินะคะ จะได้อร่อยกันแล้วนะคะอันนี้นกก็จะใส่เกลือลงไปก่อนนะเพื่อน นกใช้หนึ่งช้อนชานะคะประมาณนะ ก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อเขาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะพอสมุนไพรเริ่มออกกลิ่นเราก็ค่อยใส่อย่างอื่นลงไปนะเสร็จแล้วนกก็จะหอมลงนะเพื่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอานะแหนมลงนะคะ แล้วก็จะใส่ เต้าเจี้ยวไป สัก หนึ่งช้อนชานะเพื่อนเพราะว่าลองเราต้องลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงเราถึงใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะ สองช้อนชานะคะ ไม่ได้ใส่หมดนะคะที่เตรียมไว้นะคะ เพราะเราต้องชิมรสก่อนนะเพื่อน น้ำตาลนกใส่ลงไปแล้วนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็จะชิมรสดูอีกครั้งนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อน อร่อยแล้วนะคะ ถ้าใส่พริกไปนี่ยังใส่รสชาติได้ที่เลยนะคะ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะเพื่อน รสชาติ เยี่ยมค่ะ อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยมะกรูดฝอยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟข้าวร้อนๆได้เลยนะคะ พอใส่พริกลงไปแล้วรสชาติดีขึ้นมากเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยัมมี่ยัมมี่อีกแล้วนะคะวันนี้ กินข้าวไม่ไม่หมดจานไม่หมด จะหมดหม้อหรือเปล่านะวันนี้ หุงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยเสียดายจัง รสชาติดีมากเลยนะเพื่อนลองทำดูนะ ก็ใส่แค่ หอมตะไคร้ใบมะกรูดนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือแค่นั้นนะคะน้องไม่ใส่น้ำปลานะแล้วก็ ใส่เต้าเจี้ยวนิดหน่อยนะคะแล้วน้ำมะขามคือต้องชิมรสก่อนนะคะว่ารสชาติเขาเป็นไงก็เพิ่ม ไปได้นะคะชูรสถ้าชอบก็ใส่ได้นะน้ำตาลคือเน้นที่น้ำตาลนะน้ำตาลแล้วก็เพราะว่าแหนมก็จะเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนกันตลอดเวลานะคะ Love love ค่ะ Thank you my friend thank you for coming thank you for support Appreciate ขอบคุณค่ะ bye ค่ะ